กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางป่า ที่มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับการหายสาบสูญของเด็กชายและเด็กหญิงในยามค่ำคืนเป็นประจำ ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า มีอสูรกายรูปร่างสูงใหญ่กำยำ ลักษณะครึ่งคนครึ่งหมาป่าเป็นผู้จับตัวเด็กเหล่านั้นไป ในคืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัดของฤดูหนาว มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแอลลี่ เธออยู่กับลูกสาววัยหนึ่งขวบเพียงสองคน อยู่ในบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆของเธอ บ้านของเอลลี่ตั้งอยู่ริมป่า ไม่มีใครอยู่ใกล้มากนัก ในคืนนั้น ขณะที่เธอกำลังนั่งอ่านนิทานให้ลูกสาวฟังก่อนนอน คืนนั้นดูเงียบกว่าทุกคืน และมีหิมะตกหนักจนแทบไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการอ่านนิทาน จู่ๆ ก็มีเสียงเคาะประตูเสียงดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก แอลลี่สะดุ้ง เธอคิดว่าใครจะมาที่นี่ในเวลานี้ เธอลุกขึ้น และเดินไปที่ประตู เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง เธอถามออกไปว่า ใครอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีคำตอบ ด้วยความกลัว เธอจึงหยิบมีดเล่มเล็กติดมือไปด้วย ก่อนที่จะเปิดประตูช้าๆ แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอโล่งใจ มันเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ในชุดเสื้อผ้าเปียกชุ่มด้วยหิมะ เด็กผู้ชายพูดขึ้นว่า ช่วยด้วยครับ ผมหลงทาง และหนาวมาก ผมกลัวมนุษย์หมาป่าจะจับตัวผมไป ช่วยผมด้วย เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงและอ้อนวอน เอลลี่รีบพาตัวเด็กชายเข้าไปในบ้าน เธอให้ผ้าห่มและอาหารแก่เขา เด็กชายดูหวาดกลัวและไม่ยอมพูดอะไรมาก แต่เอลลี่ก็ไม่ได้ถามอะไรเช่นกัน เธอคิดแค่ว่าจะช่วยให้เขาอบอุ่นเพียงเท่านั้นก็พอ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เด็กชายก็เคลิ้มหลับไปบนโซฟาของเอลลี่ เอลลี่รู้สึกสงสารจึงปล่อยให้เด็กชายคนนั้นอาศัยหลับนอนไปชั่วคราวก่อน หลังจากนั้น เธอก็ลุกขึ้นไปที่เตียง ซึ่งห่างจากโซฟาไม่ไกล แล้วนอนกอดลูกสาวของเธอจนเคลิ้มหลับไป พอตกดึก ในเวลาเกือบเที่ยงคืน แอลลี่สะดุ้งตื่น เพราะเธอได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น เสียงเหมือนอะไรบางอย่างตกลงพื้น และมีการเคลื่อนไหวแปลกๆ เธอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เจอเด็กผู้ชายอยู่บนโซฟานั้นแล้ว เธอมองหาลูกสาวที่กำลังนอนหลับปุ๋ย และหนาวสั่น เธอจึงหาผ้าห่มมาห่มให้ลูกสาวหนาๆ เพื่อบรรเทาความหนาว ก่อนที่จะลุกขึ้นและเดินไปตามต้นเสียงต้องสงสัยนั้น และสิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอขนลุก เธอเห็นรอยเท้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยเลือด ในลักษณะการตะเกียกตะกายจากโซฟาออกไปทางประตูหลังบ้านที่เปิดทิ้งไว้ เมื่อแอลลี่มองออกไปนอกประตู เธอเห็นร่างของเด็กชายยืนอยู่กลางหิมะ แต่ในเงามืดของแสงจันทร์ ร่างนั้นดูไม่เหมือนเด็กชายอีกต่อไป เพราะร่างนั้นค่อยๆใหญ่โตขึ้น คล้ายตัวประหลาดรูปร่างสูงใหญ่กำยำ มีขนหนาบริเวณลำตัวและใบหน้า มันหันมามองเธอด้วยสายตาสีแดงก่ำ จมูกและปากยื่นยาว มีเขี้ยวแหลม และที่ปากเต็มไปด้วยเลือดสีแดงสด ก่อนที่มันจะโหยหวนออกมาเป็นเสียงหมาป่า และค่อยๆเดินหายไปในความมืด และจู่ๆก็มีเสียงกระจกแตก ดังมาจากบริเวณหน้าบ้านของเธอ เธอตกใจมาก เธอรีบวิ่งกลับไปหาลูกสาวด้วยความเป็นห่วง แต่ก็สายไปซะแล้ว ลูกสาวของเธอหายตัวไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเขี้ยวเล็บ และรอยเท้าเปื้อนเลือดบริเวณเตียงนอน และหน้าต่างหน้าบ้านของเธอ แอลลี่สูญเสียลูกสาวในค่ำคืนนั้น และเธอรู้ความจริงว่า มนุษย์หมาป่าก็คือเด็กชายคนนั้น และเป็นผู้พรากตัวลูกสาวของเธอไป และสุดท้าย สิ่งที่แอลลี่คิดว่าเป็นเด็กชายผู้บริสุทธิ์ กลับเป็นสัตว์ประหลาดที่ใช้ความเมตตาของเธอ เป็นเครื่องมือย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอเองและครอบครัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นและความเมตตาต่อผู้อื่น จะเป็นสิ่งที่ดีงามก็ตาม แต่บางครั้งก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวและคิดให้รอบคอบ ก่อนที่จะยื่นมือไปช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เช่นนั้น อาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราและครอบครัวของเรา ก็เป็นได้